ดวงชะตาวันที่ 18 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ซึ่งมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประจำตัว อันเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา คุณธรรม และการขยายตัว วันนี้จะเป็นวันที่วิสัยทัศน์อันกว้างไกล และทัศนคติในแง่ดีของท่าน จะต้องมาพบกับขอบเขตของความเป็นจริงที่กำหนดโดยดาวเสาร์ แผนการใหญ่ที่ท่านวาดฝันไว้ อาจต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ ทรัพยากร หรือเวลา ความเชื่อมั่นในคุณงามความดี อาจถูกทดสอบด้วยสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน และหลักการอย่างสูง นี่ไม่ใช่วันแห่งการเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นวันแห่งการสร้างฐานที่มั่นคง ดาวเสาร์กำลังสอนให้ท่านนำความรู้และปัญญาอันสูงส่งของท่าน มาปรับใช้กับความเป็นจริงที่จับต้องได้ การเปลี่ยนอุดมการณ์ให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการ ที่มีขั้นตอนที่ชัดเจน คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในวันนี้ การงาน ในสายงานอาชีพ ท่านอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ระยะยาว ที่ต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบและมีวิสัยทัศน์ บทบาทของท่านในฐานะครู หรือที่ปรึกษาจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ผู้คนจะเข้ามาขอคำแนะนำในท่าน ในเรื่องที่ซับซ้อนและต้องการมุมมองของผู้ใหญ่ การขยายกิจการหรือการริเริ่มโครงการใหม่ๆ สามารถทำได้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วดี ไม่ใช่การตัดสินใจจากความรู้สึก หรือการมองโลกในแง่ดีเพียงอย่างเดียว การเจรจากับผู้ใหญ่หรือองค์กรขนาดใหญ่ มีโอกาสสำเร็จสูง หากท่านแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ ความรู้จริง และแผนการที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายในระยะยาว การสอบสัมภาษณ์ควรเน้นย้ำถึงเป้าหมายในอาชีพที่ชัดเจน และความปรารถนาที่จะเติบโตไปพร้อมกับองค์กร การเงิน การเงินของท่านในวันนี้มีความมั่นคง แต่ก็ไม่ควรประมาท อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี อาจทำให้ท่านมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาว ที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์เตือนให้ท่าน รู้จักการรักษาสิ่งที่มีมากกว่าการแสวงหาสิ่งใหม่ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการวางแผนภาษี การวางแผนมรดก หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ เช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ การให้กู้ยืมเงินต้องทำอย่างรอบคอบ และมีเอกสารสัญญาที่รัดกุม เพราะมีโอกาสที่จะได้คืนล่าช้า วันธนเตลัสในวันนี้เหมาะอย่างยิ่งที่ท่านจะนำเงินไปลงทุนในความรู้ เช่น การลงทะเบียนเรียนคอร์สต่างๆ หรือการซื้อหนังสือ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาว ความรัก คนโสด ท่านมีเสน่ห์จากความรู้ ความสุขุม และความเป็นผู้ใหญ่ ทำให้สามารถดึงดูดคนที่มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคงได้ มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอบุคคลที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิใกล้เคียงกัน อาจเป็นอาจารย์ นักกฎหมาย หรือผู้ที่ทำงานในองค์กรระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนทัศนคติและเป้าหมายในชีวิต การมองหาคนที่สามารถเติบโตไปพร้อมกับท่าน ได้ทั้งด้านสติปัญญาและจิตวิญญาณ คือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับวันนี้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปในทิศทางของการเป็นคู่คิด และคู่ชีวิตที่แท้จริง นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงแผนการ ในอนาคตที่ไกลกว่าเดิม เช่น การวางแผนเรื่องการศึกษาของลูก การวางแผนเกษียณ หรือแม้แต่การวางแผนทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน การให้อภัยในความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ และการมองข้ามข้อบกพร่องของกันและกัน ด้วยความเมตตาจะทำให้บรรยากาศในครอบครัวอบอุ่นและมั่นคง การหาเวลาทำบุญหรือปฏิบัติธรรมร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างบารมีและกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สุขภาพ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรให้ความสนใจกับสุขภาพที่เกี่ยวกับตับ ระบบการเผาผลาญและน้ำหนักตัว การรับประทานอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูงเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ง่ายในวันนี้ อิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณสะโพกและต้นขา นอกจากนี้ความเครียดจากการแบกรับความคาดหวังของผู้อื่น อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตได้ ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้รู้สึกปล่อยวาง การเข้าวัดทำบุญ การอ่านหนังสือปรัชญา หรือการใช้เวลากับธรรมชาติ จะช่วยฟื้นฟูพลังงานทั้งกายและใจได้เป็นอย่างดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นคือ การมองโลกในแง่ดีเกินไปจนมองข้ามรายละเอียดหรือความเสี่ยงที่สำคัญ ท่านอาจเชื่อใจคนง่ายเกินไป และถูกเอาเปรียบได้ ระวังการให้คำมั่นสัญญาที่ท่านอาจไม่สามารถรักษาไว้ได้ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของท่านในระยะยาว นอกจากนี้ความยึดมั่นในหลักการและอุดมการณ์ของตนเองมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่น และเข้าถึงยากในสายตาของผู้อื่น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน เปลี่ยนวิสัยทัศน์ให้เป็นภารกิจ แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่สามารถวัดผลได้ในแต่ละไตรมาส แต่ละเดือน และแต่ละสัปดาห์ วิธีนี้จะทำให้แผนการของท่านจับต้องได้ และมีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น ด้านการเงิน สร้างเกราะป้องกันทางการเงินโดยการการเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย 3-6 เดือน และทำประกันในส่วนที่จำเป็น การมีความมั่นคงทางการเงินจะทำให้ท่านมีอิสระ ในการปฏิบัติตามอุดมการณ์ได้อย่างสบายใจมากขึ้น ด้านความรัก ฝึกฝนการเป็นครูและนักเรียนในเวลาเดียวกันในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะสอนในสิ่งที่ท่านรู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่คนรักของท่านถนัด การเคารพในความรู้ความสามารถของกันและกัน คือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน